สวัสดีครับ อยู่กับ Isuzu d-max 2020 พลานุภาพพลิกโลกนะครับสำหรับตัวนี้เป็นรถแคปนะครับทำกุญแจรีโมทฝังชิป เป็นกุญแจพับสไตล์นี้เลยเห็นไหมฮะ พับได้นะครับ พร้อมกับดอกห้อยแยกอีกหนึ่งดอกในราคา 2,800 บาทนะครับ ทดสอบนะครับการใช้งานกดล็อกครับ เห็นไฟกระพริบหนึ่งครั้งไหมครับรถล็อกแล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวดูฮะกดล็อกครับ กดล็อกนะครับ ต่อไปกดคลายล็อกครับ ได้ยินเสียงกรคลายล็อกนะครับเปิดครับ ต่อไปทดสอบสตาร์ทครับ โอเคสตาร์ทติดนะครับ เรือนไมล์หน้าจอทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นมาครับ พอขึ้นในรถนะครับรถยังไม่ล็อกนะครับ แต่หลังจากปิดประตูสนิทไปแล้วนะครับภายใน30วินาทีนะฮะ ดูนะครับพอเราแตะเบรกประตูจะล็อกอัตโนมัตินะครับ ภายใน30วินาทีนะครับ แตะเบรกประตูล็อกแล้วนะครับ โอเคหลังจากนั้นพอเราดับเครื่องนะครับประตูจะคลายล็อกเห็นไหมฮะอัตโนมัติเลย โอเคสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจการทำรีโมทใน Isuzu d-max All New นะครับตัวใหม่รุ่น S พลานุภาพพลิกโลกเป็นกุญแจพับสไตล์นี้ สอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทาง YouTube นะครับหรือ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ รอไม่ไหวโทรได้ที่เบอร์ 0819537181 ครับ คลิปนี้นะจะลาไปก่อนเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ